เราจะมาลบรอยสักลบพร้อมกัน2รอยเลยผมมาสักมาแล้ว4รอบ4ที่บนร่างกายทุกรอยสักมันมีเรื่องราวมันมีเหตุการณ์ที่คนเนี่ยแย่งศพเพื่อเอาประกันกันอันนี้พูดปะ
เอ้ายังไม่ครบสี่เลย
เพราะมึงก็บิ้วกันทุกคนเลยนะ
เดี๋ยวนะ15 ล้าน
ช่วงปลายปีและต้นปีหน้าทีมงานแดนเนรมิตจะมีโปรแกรมเดินทางถ่ายทำทั่วยุโรปและเอเชียซึ่งตอนนี้นะครับเรากำลังรวบรวมผู้สนับสนุนใจดีเพื่อโปรเจกต์ใหญ่นี้จะได้เกิดขึ้น สำหรับแฟนๆเพื่อนๆเจ้าของ product และเอเจนซี่ทุกท่านถ้าสนใจเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนครั้งนี้นะครับติดต่อทางช่องทางนี้ได้เลยและเรามาร่วมสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับคนดูกันนะครับ เราจะมีเปิดก่อนหน้านี้ไหมเหลือนี้เปิดเลย
ถ่ายไปแล้วเนี่ยเอาแล้วเดี๋ยวผมเอาใช้ช่วงเนี้ย
<laughs> ตอนนี้ 11 โมงกว่าแล้วเรานัดเขา 10:45 แต่ผมนั่งทำใจตรงนี้มาประมาณ 15 นาทีแล้วบอกคลินิกว่านั่งรอกาแฟ แต่ในความเป็นจริงแล้วคือเมื่อกี้เข้าไปถ้าแบบ ได้ยินเสียงมันคล้ายๆเสียงรอยสักอีดอีดอีดใช่ป่ะแต่มันไม่ได้เป็นรอยสักมันเป็นการลบรอยสักคือก่อนที่มาวันนี้ผมก็ศึกษามาแบบพอสมควรแล้วนะกว่าจะตัดสินใจได้ว่าเราจะลบรอยสักเนี่ยก็ทำใจมาระยะหนึ่งแล้วนะและพอยิ่งใกล้ๆวันน่ะคุยกับคนนู้นคนนี้เนี่ยรวมถึงไอ้ไซมอนเป็นเทรนเนอร์ของผมเนี่ยมีโชว์ให้ดูด้วยนี่ I เคยมีรอยสักตรงนี้ใหญ่มากเลยแต่ you จำไว้เลยนะตอนสักเนี่ยเจ็บเท่าไหร่ลบรอยสักอ่ะเจ็บกว่านั้น10 เท่าผมบอกเลยว่าทำใจอีกนิดนึงกาแฟมาแล้วจิบกาแฟให้ใจเย็นๆก่อน เอาได้เป็นกาแฟร้อนอีก คือจริงๆนะเรื่องรอยสักเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบเดี๋ยวนี้มันเป็นแฟชั่นแล้วสมัยก่อนเนี่ยบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยคนมีรอยสักมาดูแบบเลอะเทอะสกปรกแม้แต่บางอาชีพหน้าที่การงานเนี่ยเขาไม่รับด้วยนะแต่เดี๋ยวนี้ผมว่าโลกค่อนข้างเปิดแม้แต่หลายๆอาชีพอย่างเชฟบางคนสักตั้งแต่หัวยันขาก็มีแล้วก็เป็นเชฟมิชลินระดับ2ดาว3ดาวหรือแม้แต่พนักงานสายการบินพนักงานโรงแรมก็สักเป็นเหมือนศิลปะไปละผมมาสักมาแล้ว4รอบ4ที่บนร่างกายก็คืออ่ะรอยสักแรกคือนี้นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ FC จะสอดเสื้อตรงนี้ไม่กล้าเลย เอาเป็นว่าเปิดให้ดูแล้วกันนี่คือรอยสักแรกในชีวิตนะฮะได้มาจากตอนที่ช่วยสึนามิธันวาคมปี 2004 พอกลับมาเนี่ยปีถัดมาผมสักเลยเพราะว่าจำได้ว่าเหตุการณ์นั้นมันวุ่นวายมากแล้วก็มันมีเหตุการณ์ที่คนเนี่ยแย่งศพเพื่อเอาประกันกัน และเราอยู่ตรงนั้นน่ะเป็นอาทิตย์น่ะทุกอย่างคือกลิ่นคลุ้งไปหมดเจอศพที่แบบไม่น่าดูเลยอ่ะเป็นภาพที่ติดตาจนถึงทุกวันนี้นะแต่ในใจเราก็ยังดีที่แบบเอ้ยอย่างน้อยเราก็ได้อยู่ช่วยตรงนั้นพอกลับมาก็เลยเหมือนเป็นที่ระลึกด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติมันมีอะไรเกิดขึ้นน่ะช่วยพาผมกลับบ้านด้วยละกันทุกรอยสักมันมีเรื่องราวรอยสักที่2อยู่ข้างหลังเป็นรอยสักที่รุ่นพี่หรือว่าเพื่อนเนี่ยชอบล้อผมมากกับรอยนี้ทุกคนจะรู้เลย ไปสักมาตอนวัยรุ่นใช่ไหมรอยสักนี้มันคือ biohazard แปลตรงตัวเลยคืออันตรายชีวภาพเราอาจจะเคยเห็นในหนังหลายๆหนังเนี่ยตอนนั้นที่เราเคยดูก็คือหนังเรื่อง Biohazard เนี่ยเกมก็มีนะโดยเฉพาะ 2-3 ปีหลังเนี่ยเราจะเห็นบ่อยมากเพราะว่าอยู่ตามอะไร ถังขยะถังขยะ ถังขยะแดงๆอ่ะที่แบบมีโควิดปุ๊บจะมีไอ้ถังแดงๆเนี่ย
ฉากในโรงพยาบาลมั่งที่เผาศพมั่ง
แต่ตอนเด็กๆรู้สึกว่าไอ้สัญลักษณ์เนี่ยมันเท่เหลือเกินมันบ่งบอกว่าเราเนี่ย
อันตราย
เอ้ยอย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้ อันนี้พูดปะ
เอ้ายังไม่ครบสี่เลย
แล้วก็จะมีอีก2รอยสักนะครับก็จะอยู่แบบบนอกข้างซ้ายกับบนอกข้างขวานะฮะก็จะเป็นชื่อเนี่ยปรายยาแล้วก็เชอแดนนะครับก็จะเป็นชื่อจริงของคนที่มีความสำคัญในชีวิตเราแล้วกันหรือว่าเคยมีความสำคัญก็ได้ใช้คำนี้ก็ได้นะครับ
มองกล้องหน่อยมอง
ฮะ ก็มอง
แบบไม่สบตากล้องหน่อยตอนพูดอะ
พ่อมึงก็บิ้วกันทุกคนเลยนะแต่แน่นอนว่าเรื่องราวแล้วก็การเวลามันผ่านไปละมันเปลี่ยนไปละเข้าเรื่องเลยดีกว่าว่าเราจะมาลบรอยสักไม่ได้รอยเดียวด้วยนะลบพร้อมกัน2รอยเลย ไหวไหมเนี่ย
ตอนนี้คนไม่อยากรู้หรอกลบรอยสักเจ็บไม่เจ็บอยากรู้ลบรอยไหน
มีอย่างอื่นที่ย้อมใจได้แทนกาแฟไหมฮะให้มันเจ็บน้อยลง
ดูแล้วอาจจะไม่ได้กลัวเจ็บอะแต่แบบว่ามันมีความสำคัญในรอยสักไง
ขยี้ไปมาเราเลทประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะไปลุยกันกับการลบรอยสักครั้งแรกในชีวิตและจะเป็นการลบรอยสัก2รอยพร้อมกันด้วยไป หายใจลึกๆใช่เพื่อนๆรู้ไหมว่าแบบจริงๆเนี่ยผมอะจริงๆเคยลบรอยสักมาแล้วมีภาพหลายๆภาพนะที่ลง IG Facebook เนี่ยแล้วคน inbox คน DM มาถามเพียบเลยว่าพี่แดนนี่ลบรอยสักที่ไหนทำไมลบแล้วสวยจัง อยากจะบอกว่าลบใน Photoshop แต่วันนี้จะมาลบจริงๆเป็นแบบสละชีพเพื่อรีวิวว่าลบรอยสักที่ไม่ใช้ Photoshop เนี่ยเขาทำกันยังไงไป ที่นี่จะช่ำชองมากก็คือเรื่องรอยสักตามชื่อเลยถูกไหม
ใช่
ตอนนี้ผมพร้อมแล้วคุณหมออยู่ไหนฮะ
คุณหมออยู่ห้องนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ ครับ
กล้องตามมาเลยนะฮะ
เอา
เอาแบบเรียวสุดๆนะฮะเอาแนะนำก่อนแล้วกันนะ
หมอหนุ่มครับผม
ครับผมหนุ่มสมชื่อ
ครับ
นี่ พอผมบอกว่าจะมาลบรอยสักเนี่ยเพื่อนทุกคนหรือคนที่รู้จักเนี่ยบอกผมคำเดียวเลยว่าเจ็บแน่สักมาเนี่ยเจ็บเท่าไหร่เวลาลบรอยเนี่ยเจ็บกว่า10 เท่าจริงไหมฮะ
ไม่เกี่ยวเลยนะครับเรื่องความเจ็บเนี่ยณปัจจุบันนะครับเรามีตัวเทคโนโลยีที่ใช้ในการป้องกันเรื่องความเจ็บด้วยไม่ว่าจะเป็นการทายาชาก่อนทำและระหว่างทำเนี่ยเรามีตัวเครื่องไอเย็นที่มีความเย็นลบถึง20องศาระหว่างทำเนี่ยเรายิงไปด้วยเป่าไปด้วยเนี่ยความเจ็บก็แทบจะไม่มีเลยครับ
ครับ เฮ้ยนี่ความรู้ใหม่เลยนะคือภาพที่เราเคยเห็นเนี่ยคือแบบปวดแสบปวดร้อนแดงกำแบบนั้นเลยอ่ะ
ครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเลเซอร์สมัยก่อนเนี่ยค่อนข้างรุนแรงแต่ณปัจจุบันเนี่ยตัว Pico laser เป็นเลเซอร์ที่มีความละเอียดมากมันทำลายเม็ดสีโดยเฉพาะโดยที่ไม่ทำลายผิวข้างเคียงเพราะฉะนั้นหลังทำเนี่ยไม่มีแผลนะครับคนไข้ไม่ต้องเจ็บมากอาการจะแค่แดงๆเฉยๆประมาณ 7-10 วันแล้วก็หายไปครับแต่ปกติเราก็จะยิงครั้งหนึ่งแล้วก็จะเว้นประมาณ1เดือนครับแล้วก็มายิงซ้ำนะครับเป็นเครื่องที่ผ่านอย.ทั้งของอเมริกาแล้วก็เมืองไทยที่ช่วยในการลบรอยสักถือว่าเป็นเครื่องที่ดีอันดับโลกเลยก็ได้
ครับ ครับ ก่อนทำเนี่ยผมขอดูเครื่องก่อนได้ไหม
ได้เลยครับเดี๋ยวอยากจะโชว์อยู่แล้วเครื่อง
เอ้ยโอเคไปหมอพาผมไปดูหน่อยครับ
ครับเดี๋ยวเชิญห้องนู้นเลยนะครับ
ได้ครับ นี่คือเครื่องนี้เหรอครับ
ครับตัวนี้ครับเป็นเลเซอร์ PicoWay นะครับซึ่งเป็นเลเซอร์ที่ใช้ในการลบทุกอย่างที่อยู่บนผิวหนังได้ทั้งหมดโดยเฉพาะเรื่องรอยสักเนี่ยเขาเด่นมากสามารถลบรอยสักได้ทุกสีทุกแบบทุกขนาดให้หายไป 100% แล้วคืนผิวเก่าให้เราได้ครับ
ถามได้ไหมครับราคาเท่าไหร่ครับ
เครื่องตัวนี้เนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่15ล้านนะที่15ล้านนะครับ
เดี๋ยวนะ15 ล้าน
อันนี้ยังไม่รวมหัวใช้สำหรับยิงสีโดยเฉพาะเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะยิงสีเขียวสีฟ้าไม่ได้แต่ณปัจจุบันเนี่ยเขามีคลื่นความยาวที่สามารถยิงสีเขียวสีฟ้าให้หายได้ 100% ด้วยครับ
มีกี่เครื่องในประเทศไทยครับเครื่องแบบเนี้ย
เราเป็นที่แรกที่นำเข้าเครื่องตัวนี้เข้ามานะครับนะ
อ๋อ
คิดว่าในประเทศไทยน่าจะมีไม่เกิน20เครื่อง
ครับ
แค่ของเราอย่างเดียวก็10เครื่องแล้วครับเพราะเรามีทุกสาขาเลยตอนนี้เรามีทั้งหมด10สาขาเลย
ก็คิดมูลค่ากันเอาเองนะฮะ เอาล่ะเครื่องดีเครื่องแพงหมอเก่งแล้วก็มีสาขาเยอะที่สุดในประเทศไทยลุยเลยไหมฮะ
ลุยเลยครับ
สมมุตินะครับ2 ครั้งและหารอยสักที่มันทับได้
อันเนี้ย2ครั้งไม่น่าจะผมว่าน่าจะมีสัก 5-6 ครั้งถึงจาง
ครับ
แต่ข้างหลังน่าจะจางมากเพราะสีไม่ได้เยอะมาก
โอเคครับอย่างนั้นเราลุยกันเลยครับ หลังจากแปะยาชาไปแล้วนะครับตอนนี้ชีวิตจริงเริ่มต้นครับเราลุยข้างหน้าหรือข้างหลังก่อนดีครับคุณหมอ
ข้างหน้าก่อนแล้วกันครับ
โอเค
ครับทำแป๊บเดียว
ไม่ตื่นเต้นเลยสบายมากไม่เก่งเลยครับผมสบายสบายครับ พร้อมครับผม
เริ่มนะครับ สักครู่นะครับ
โอ้ผมเตรียมเจ็บแล้วเนี่ยผมกัดฟันรอเลยอะ
เรียบร้อย
อะไรนะฮะ
เสร็จแล้วครับด้านหน้า
จริงเหรอฮะผมทำใจเลยว่า
ครับ
ต้องเจ็บมากๆมากๆอ้าวหมอบอกเสร็จแล้วเฉยเลย
ครับ หลังเลยครับ
นี่เสร็จแล้วเหรอฮะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ตอนแรกนึกว่าต้องมีครึ่งชั่วโมงแต่ในความเป็นจริงประมาณแค่3 นาทีครับ นี่เหรอนี่ภาพปัจจุบันเหรอโอ้คุณหมอเล่นกลป่ะครับ
<laughs>
แมจิกโอ้เร็วกว่าที่คิดเลยแล้วแบบง่ายกว่าที่คิดนะใครที่สักเนี่ยจะรู้นะว่าแบบกว่าที่รอยสักนะแล้วแบบบางทีลงเงาลงทับมันหลายชั่วโมงนะฮะแต่เวลาลบเนี่ย2 นาทีครับลบรอยสักไม่ยากอย่างที่คิด และวันนี้นะครับพิเศษสำหรับแฟนๆและเพื่อนๆชาวแดนเนรมิตทุกคนนะครับผมมาขอส่วนลดมาให้แล้วนะครับลดไปเลยทุกคนนะครับคนละ 1,000 บาทนะครับเมื่อเปิดคอร์สนะครับกับ Dr.tattof สามารถ inbox ไปหาเขาได้เลยหรือว่า LINE แอดนะครับเดี๋ยวทิ้งไว้ให้และอย่าลืมนะบอกว่าได้ส่วนลดมาจากแดนเนรมิตนะฮะที่นี่คือทำแต่รอยสักอย่างเดียวเลยครับ
ได้หลายอย่างก็จะมีพวกรอยแผลเป็นก็มีค่ะรอยแตกลายรอยสักเนาะลบปานค่ะหรือว่าจะทำเป็นหน้าใส
คือเอาง่ายๆว่าได้ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย
ใช่ค่ะ ใช่